อาสาพายิ้มพี่จุ๋มปอยเด้งน้อง Santa_wasuthon พาคุณผู้ชมไปที่เชียงรายไปบอกรักลอยฟ้าบนบอลลูนกันครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
สวัสดีครับวันนี้ซันต้านะครับฉายเดี่ยวอีกแล้วครับส่งพี่จุ๋มไปดูแลคู่รักที่เขาจดทะเบียนกันบนบอลลูนนะครับซึ่งปีนี้นะครับได้ข่าวมาว่าคนจดทะเบียนกันบนบอลลูนเนี่ยเยอะมากกว่าปีก่อนๆนะครับเพราะผ่านพ้นสถานการณ์โควิดมาแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่จุ๋มเนี่ยขึ้นไปลอยบนบอลลูนกับเขาด้วยหรือเปล่าหรือว่าลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง
สิงห์ปาร์คเชียงรายและพันธมิตรเนรมิตสีสันให้ฟ้าเชียงราย กับเทศกาลบอลลูนนานาชาติ International Balloon Festa 2024 ตระการตาไปกับความสวยงามของบอลลูนนานาชาติ หลากสีสันกว่า 30 ลูก จาก 11 ประเทศ ในบรรยากาศความเป็นธรรมชาติของจังหวัดเชียงราย จัดเต็มการแข่งขันบอลลูนนานาชาติ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมกิจกรรมบอลลูน Love บอกรักบนฟ้า ให้คู่รักขึ้นบอลลูนในวันวาเลนไทน์รวมถึงการแสดงโขนกลางแปลงชุดใหญ่ ใกล้ชิดคนดู เรื่องรามเกียรติ์ชุดพระจักรีทรงกฎปฐมบทรามเกียรติ์จากกลุ่มศิลปินวังหน้ากว่า100ชีวิต
ก็ ถือว่ายิ่งใหญ่พอสมควรนะ
ค่ะ
จริงๆมันมีหลายประเทศที่มาแต่เขาเตรียมตัวกันไม่ทันเพราะเรายกเลิกเมื่อปีก่อนเรายกเลิกเขา ปีนี้เขาก็เลยไม่แน่ใจก็เลย มันก็ได้พอสมควรนะ
ค่ะ
ใช้ได้นะ11ประเทศ
ค่ะ
ปีหน้าว่าจะเอาสัก30ประเทศ
<laughs>
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอด 5 วัน 5 คืน ระหว่างวันที่ 14-18 กุมภาพันธ์นี้ ณ สิงห์ปาร์คเชียงราย พร้อมสานต่อความยิ่งใหญ่ให้เป็นหนึ่งในงานบอลลูนที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายฝนต้นหนาวจนถึงวันแห่งความรัก ในปีนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมมหัศจรรย์สีสันคนบนดอย พบกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและการละเล่นชนเผ่า หมู่บ้านชนเผ่าจำลอง อาหารดั้งเดิมของชนเผ่า และเลือกชมสินค้าจากชาวไทยภูเขา 9 เผ่า
ครับสำหรับวันนี้นะครับซันต้าขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวทุกคู่เลยนะครับที่ได้ไปจดทะเบียนกันบนบอลลูนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์นะครับไปขึ้นบอลลูนไปชมแสงสีเสียงบรรยากาศดีๆยามค่ำคืนนะครับก็สามารถไปได้ที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์สำหรับวันนี้นะครับซันต้าขอตัวไปตามพี่จุ๋มก่อนไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
กลับไปที่เที่ยงวันทันข่าวผมเชิงชาย5บอกเหตุขอบพระคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ